ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย ปวงข้าไซขอเป็นที่พึ่ง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้บอกบุญ แชนแนล จะพาท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับเรื่องราวดีๆในหัวข้อ พ่อแม่ถือเป็นพระในบ้าน การทำบุญตักบาตร100 ครั้ง ไม่เท่ากับทำบุญกับพ่อแม่เพียงครั้งเดียวค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะเคยได้ยินคำกล่าวนี้หรือไม่ เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินสำนวนที่ว่า ทำบุญตักบาตร100 ครั้ง ไม่เท่ากับทำบุญกับพ่อแม่เพียงแค่ครั้งเดียว อาจมีหลายคนสงสัยว่า ทำไมถึงกล่าวเช่นนั้น จริงแล้วการทำบุญตักบาตรเป็นสิ่งที่ดี แต่การทำบุญไม่ได้จำกัดว่าจะต้องตักบาตรเท่านั้นถึงจะได้บุญ หลายคนคงเข้าใจผิดเวลาทำบุญส่วนใหญ่จะนึกถึงเฉพาะการตักบาตรจนบางครั้ง หลายคนอาจลืมไปว่า จริงแล้วเราทุกคนล้วนมีพระในบ้าน ซึ่งพระในบ้านที่นี้ก็หมายถึงพ่อกับแม่ หรือบุพการีที่เลี้ยงดูเรามา ฉะนั้นการทำบุญกับบุพการีจึงได้บุญกุศลมากนั่นเองค่ะ ทำบุญมากมายแต่ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นเลย บางคนทำบุญมามากมายแต่ไม่เคยหยิบยื่นอะไรให้พ่อกับแม่เลย ข้าวสักจานไม่เคยตักให้ท่านทาน อาหารสักอย่างไม่เคยทำให้ท่านกิน อย่างนี้แล้วบุญกุศลจะเกิดได้อย่างไร พระในบ้าน ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรศักดิ์สิทธิ์ที่ดีที่ประเสริฐที่สุด คือพรที่กล่าวออกจากปากท่าน ฉะนั้นหากอยากทำบุญ อยากได้บุญ อยากขอพร ให้ชีวิตเป็นไปตามที่หวัง ไม่จำเป็นต้องไปสรรหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน เริ่มจากการทำบุญกับบุพการีของท่านก่อน เพราะท่านคือผู้มีพระคุณ พรของท่านย่อมศักดิ์สิทธิ์กว่าพรใดๆ เมื่อดูแลท่านเพียบพร้อมสมบูรณ์แล้ว จึงค่อยไปทำบุญที่อื่น หากลูกหลานคนไหนที่ไม่ค่อยได้ดูแลท่าน อยากให้ตระหนักถึงจุดนี้ จุดที่ท่านยังอยู่กับคุณ ขอให้ดูแลท่าน และทำบุญกับพระในบ้านก่อน อย่ามัวแต่แสวงหาพรวิเศษ วัตถุนิยมจากที่อื่นใด เพราะไม่มีประโยชน์อะไร หากลืมทำบุญกับพระในบ้านนะคะ วิธีทำบุญกับพ่อแม่ ก็ดูแลปฏิบัติท่าน ทำอาหารให้ท่านกิน เพียบพร้อมสมบูรณ์ หลายคนทำกับข้าวไปวัด แต่ไม่เหลือกับข้าวไว้ ให้พ่อกับแม่กินเลย พระท่านว่า นอกจากจะไม่ได้บุญแล้ว ยังจะได้บาปอีกด้วย ก่อนจะเอาอาหารไปทำบุญที่วัด พระท่านสอนว่าให้แบ่งกับข้าวไว้ ให้พอกินกับคนในบ้านก่อน ค่อยแบ่งมาทำบุญ อย่างนี้สิถึงจะได้บุญนะคะ ซื้อของกินของใช้ที่จำเป็น หรือที่ท่านชอบ ให้ท่านตามกำลังของคุณ วิธีนี้นอกจากได้บุญแล้ว พ่อแม่ย่อมอวยพรให้คุณอีกด้วย อยากได้อะไร ประสบความสำเร็จแบบไหน ให้ขอพรท่านเลย พรจากปากพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าไม่เชื่อต้องลองทำดูนะคะ แล้วท่านผู้ฟังจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ในการอุทิศบุญแผ่เมตตาทุกครั้ง ให้อุทิศบุญหรือเชื่อมบุญส่งให้พ่อกับแม่ก่อน พรจากพ่อแม่จะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก จะยิ่งมีพลังส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จได้ เพราะอย่างนี้ในการอุทิศบุญแผ่เมตตาทุกครั้ง พระท่านจึงให้อุทิศบุญหรือเชื่อมบุญส่งให้พ่อกับแม่ก่อน ด้วยบทอุทิศที่ว่า อิทังเม มาตาปิตุนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ดูแลท่านอย่างดีพร้อมสมบูรณ์ทุกวันแล้ว จึงค่อยไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น หากไม่บูชาพ่อแม่ ไม่ตอบแทนพระคุณ และทำสิ่งที่ไม่ดีกับท่าน ทั้งกาย วาจา ใจ บอกได้คำเดียวค่ะว่า ต่อให้พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดตรงหน้า ก็ยากที่จะได้สำหรับคนที่พ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ให้สร้างบุญอุทิศให้กับท่าน ให้เจาะจงระบุชื่อของท่านด้วย รวมถึงพ่อแม่ในอดีตชาติ ที่เราไม่รู้ว่าเป็นท่านใดบ้าง ให้กล่าวรวมไปว่า และพ่อแม่บรรพบุรุษในทุกภพชาติ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ใครได้ทำและทำบ่อยๆ จะเปิดทางบุญทั้งหมด ปิดกรรมไม่ดีหนุน ให้บุญนั้นส่งผลเต็มที่ค่ะ เรื่องความกตัญญูนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความกตัญญูต่อพ่อแม่เท่านั้น แต่เป็นความกตัญญูต่อสิ่งที่มีบุญคุณ มีพระคุณทุกอย่าง ซึ่งหลวงพ่อจรัญท่านประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้เห็นมาโดยตลอดเช่นเดียวกันค่ะ กตัญญูยิ่งให้ยิ่งได้ คำสอนของหลวงพ่อจรัญใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายๆ มีเหตุมีผล อาทิเช่น ความถูกใจเป็นกิเลส ความถูกต้องเป็นคุณธรรม ถ้ามีธรรมะบุญมาเอง สร้างบุญใช้สติไม่ต้องใช้สตังค์ พวกเราหาแต่สตังค์ไม่หาสติกันเลย เป็นต้นค่ะ บิดามารดาเป็นบุพการี หรือผู้ที่กระทำอุปการะแก่บุตรมาก่อน เป็นผู้ที่เอาใจใส่เลี้ยงดูบุตรให้เจริญเติบโตอย่างปลอดภัย โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ท่านเป็นผู้พร่ำสอนให้บุตรออกจากความชั่ว แล้วให้ตั้งอยู่ในความดี สอนให้รู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ พร้อมทั้งให้ศึกษาศิลปวิทยา วิชาชีพต่างๆ เพื่อให้บุตรมีความรู้ติดตัว อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งการงาน ซึ่งจะทำให้ชีวิตของบุตรนั้นดำเนินไปด้วยความไม่เดือดร้อนในภายภาคหน้า พระคุณของบิดามารดาซึ่งนำมากล่าวเป็นบางส่วนนี้ เพราะแท้ที่จริงแล้ว พระคุณของท่านมีมากไม่สามารถพรรณนาให้หมดสิ้นได้ และในคำสอนทางพระพุทธศาสนา พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงแสดงถึงพระคุณที่มารดาบิดามีต่อบุตรไว้มากมาย และเป็นบุคคลที่บุตรจะตอบแทนพระคุณท่านอย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะ เพราะท่านทั้งสองมีพระคุณต่อบุตรเป็นอย่างมาก เป็นผู้มีอุปการะมาก และการตอบแทนพระคุณท่านอย่างสูงสุดก็คือ ให้ท่านทั้งสองดำรงตั้งมั่นในศรัทธา ศีล จาคะ หรือการสละวัตถุสิ่งของ สละความตระหนี่ และปัญญา กล่าวคือ ให้ดำรงตั้งมั่นในกุศลธรรมทั้งหลายนั่นเองค่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้สำหรับบุตรธิดาทุกคนแล้ว ทุกๆวันจึงเป็นโอกาสของการทำความดี ไม่จำกัดเฉพาะวันใดวันหนึ่งเท่านั้น ควรน้อมระลึกถึงพระคุณของท่าน และกระทำตอบแทน บุคคลมีความกตัญญูกตเวที เป็นผู้ที่บัณฑิตทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ทรงสรรเสริญแล้ว และมงคล คือความเจริญก็เกิดขึ้นแก่ผู้นั้นแล้ว หากบุตรธิดาคนใดไม่ได้มีโอกาสศึกษาพระธรรม ฟังพระธรรม และมีความเข้าใจธรรมแล้ว คอยเกื้อกูลให้บิดามารดาได้ฟัง ได้ศึกษาด้วยนั้น ยิ่งจะเป็นการตอบแทนพระคุณของท่านได้ดีอย่างทีเดียว เพราะจะเป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นของปัญญา ซึ่งจะเป็นที่พึ่งในชีวิตของท่านได้อย่างแท้จริงค่ะ การเจริญกุศลประการต่างๆในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพื่อต้องการผลของความดี แต่เพราะความเข้าใจว่าความดีเป็นสิ่งที่ควรกระทำ และเพื่อขัดเกลากิเลสของตนเองเท่านั้น เมื่อได้สะสมเหตุที่ดีก็คือกุศลประการต่างๆในชีวิตประจำวัน ผลที่ดีก็ย่อมเกิดขึ้น แต่ก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าจะมีผลเมื่อใด เมื่อใดก็ตามที่ได้รับสิ่งที่ดีที่น่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจแล้ว ต้องเป็นผลของกุศลอย่างแน่นอน เหตุที่ดีย่อมได้ผลที่ดี ไม่สามารถให้ผลที่ไม่ดีได้ เหตุย่อมสมควรแก่ผลค่ะ อีกประการหนึ่งที่ควรพิจารณาคือ เหตุที่จะทำให้เกิดปัญญาเจริญยิ่งขึ้น ไม่ใช่ไปทำอะไรที่ผิดปกติ ไม่ใช่ไปทำอะไรด้วยความไม่รู้ ด้วยความเห็นผิด แต่ต้องอาศัยการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงด้วยความเคารพ ละเอียดรอบคอบ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นคำจริง ที่ให้ผู้ฟัง ผู้ศึกษา ได้เข้าใจสิ่งที่มีจริง ตามความเป็นจริง ถ้าไม่ได้ฟัง ไม่ได้ศึกษาแล้ว ปัญญาย่อมไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เลย ดังนั้น ประโยชน์ของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็คือได้สะสมกุศลประการต่างๆ อย่างเช่น ได้กระทำสิ่งที่ดีตอบแทนบิดามารดาเป็นต้น และยังได้สะสมปัญญาความเข้าใจ เห็นถูกต่อไปด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้ บอกบุญ Channel แนะนำให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ สุดท้ายนี้บอกบุญ Channel ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีแต่ความสุข หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน เงินล้าน ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังอย่าลืมแนะนำและบอกบุญกับเพื่อนๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ